สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ขนมพับทองเพื่อสุขภาพจากข้าวสังหยด ข้าวพื้นเมืองจากจังหวัดพัทลุง แนวคิดของธุรกิจเรานะครับ เพื่อนำข้าวสังหยดมายกระดับ โดยนำมาใช้แทนแป้งสาลี ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่สำหรับสายสุขภาพ เอาใจสายสุขภาพที่ต้องการลดแป้ง แต่หันมาบริโภคแป้งจากข้าวสังหยดแทน และตัวขนมจะมีกลิ่นหอมโบราณจากข้าวสังหยด
จุดเด่นของสินค้า เป็นการใช้แป้งจากข้าวสังหยดแทนแป้งสาลี ไม่มีสารกันบูด และใช้น้ำตาลธรรมชาติ คือน้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลโตนด และมีกลิ่นหอมจากข้าวสังหยด พร้อมรสชาติหลายรส เช่น งาดำ มะพร้าว กล้วย
ทุนทางวัฒนธรรมสังคมที่นำมาใช้ นำวัตถุดิบจากข้าวพื้นเมืองจังหวัดพัทลุง โดยใช้สูตรดั้งเดิมจากพื้นเมืองพัทลุงที่อยู่ในท้องถิ่น ลวดลายของขนมนั้นเป็นลวดลายที่บ่งบอกถึงถิ่นใต้และการทำงานโดยใช้แรงงานจากกลุ่มแม่บ้านในหมู่บ้านครับ
กลุ่มเป้าหมาย คนรุ่นใหม่สายสุขภาพ กลุ่มคนนักท่องเที่ยวที่มองหาขนมของฝาก ผู้ที่ชอบเรื่องราวของฝากที่มีเรื่องราวในอดีต วางขายในร้านกาแฟ ร้านอาหาร ที่ต้องการขนมเสิร์ฟคู่กับเครื่องดื่ม ช่องทางการตลาด เฟซบุ๊ก ไอจี โพสต์ เบื้องหลังการทำ เรื่องราวข้าวสังหยด ติ๊กต็อก รีวิวขนมทองพับสนุกสนุก เช่น เรื่องของความกรอบ รูปแบบผลิตภัณฑ์ กล่องของฝากในกล่องมี ยี่สิบ ชิ้น แพ็กเกจ เรื่องราวพัทลุง ขนมไทยย้อนยุค ชื่อ ทองพับ มีสี่รสในกล่องเดียว และมีเทคนิคการห่อขนมแบบไม่ให้แตก เพื่อป้องกันของในกล่องที่มีวัสดุคงทน ป้องกันการกระแทก ติดซีลปากกล่องอย่างหนาแน่น ป้องกันความชื้นเข้าขนม ขณะส่งห่อด้วยวัสดุกันกระแทกอย่างดี และรูปแบบห่อแล้วกินได้เลย จะเป็นรูปแบบอนุรักษ์โลก โดยใช้ถุงกระดาษในการใส่ขนม
การประเมินความเสี่ยง พบว่าขนมไม่กรอบนาน แก้ไขพัฒนาสูตรและบรรจุภัณฑ์กันความชื้น ขายไม่ได้ดีในช่วงแรก แก้ไขพัฒนา จัดโปรทดลองชิม ส่งฟรี แลกกับรีวิว สั่งของล่าช้า คู่แข่งเยอะ แก้ไขพัฒนาวางระบบพรีออเดอร์ และสร้างความแตกต่างด้วยเรื่องราว
เงินลงทุนเริ่มต้น ค่าซื้อวัตถุดิบชุดแรกก็คือ แป้งข้าวสังหยด น้ำตาล ไข่ กะทิ และอื่นๆ สามพัน บาท ค่าอุปกรณ์ก็คือเตาทองพับ เครื่องผสม ถาด กล่องใส่ขนม เจ็ดพัน บาท ค่าออกแบบบรรจุภัณฑ์หรือโลโก้ หนึ่งพัน บาท ค่าจัดทำเพจทำการตลาดเบื้องต้น หนึ่งพัน บาท ค่าจดทะเบียนพาณิชย์ถ้ามี ห้าร้อย บาท รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ
ต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตต่อรอบ เช่น หนึ่งร้อย ชิ้นต่อรอบ แป้งข้าวสังหยด แปดร้อย บาท น้ำตาล ไข่ กะทิ เจ็ดร้อย บาท ค่าบรรจุภัณฑ์ กล่องฉลาก ห้าร้อย บาท ค่าแรงงาน สามร้อย บาท รวมต้นทุนต่อรอบ หนึ่งร้อย ชิ้น สองพันห้าร้อย บาท ราคาขายและรายได้ต่อรอบ ราคาขายต่อชิ้น ชิ้นละ สามสิบ บาท รายได้จากการขายร้อยชิ้น สามสิบคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ สามพัน บาท กำไรต่อรอบ เท่ากับ สามพัน ลบสองพันห้า เท่ากับ ห้าร้อย บาท